ให้เต็ดมาแวว เดี๋ยวจะมาสู้เทพให้เต็ดให้เบิ่ง เดี๋ยวจะมาโชว์เทพให้เต็ดให้ดูนะซุ่มเจ้า ซุ่มเจ้า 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 โอ้โหว่าจะได้ไหม อือหือ เฮ้ย เออ เออเฮ้ยเฮ้ยขอขอขอทีเดียวขอทีเดียวขอรอดทีเดียวขอรอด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  เฮ้ยคุณรอดมา เฮ้ย บอกแล้วพี่ฮายาเตะเทพ โอ้ยเสียงมันจะหนึกๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ ผมไม่สบายครับ อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะเป็นยังไงเป็นยังไงน้อง มาสู่ฮายาเตะเทพให้เบิ่ง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเอาจริงว่ะมันเอาจริงว่ะ มาแล้วว่ะ เอาจริงว่ะทุกคนเอาจริงว่ะ บ้านเราโหดว่ะ บ้านเราโหดว่ะทุกคนอ้าวแล้วเน็ตผมไปแล้ว นี่แหละที่ผม โอ้โหสวยเกินไปไหมพี่ สกินของพี่มันสวยเกินไปไหม โอ้โหโอ้โห วิ่งได้ตกเอาตกเอาเลยทีนี้